แผนงานปีหน้าของสมาคมเนี่ยเรา เราออกปฏิทินไปแล้วนะฮะ แล้วเราจะยึดถือการจัดการแข่งขัน ที่มีอีเวนต์ ในกีฬาซีเกมเป็นหลัก แต่ว่าเสียดาย บี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่มี แต่ บี เอ็ม เอ็กซ์ เราก็เตรียมไว้เพื่อจะเอาโควต้าไปโอลิมปิก ตอนนี้เขาเอา สิบหก ทีม นะเอาประมาณ สิบ สิบห้า ทีมเราอยู่อันดับ สิบหก เราก็จะจัด ซี วัน เพื่อเอาแต้ม เพราะการออกไปแข่งข้างนอกเนี่ยลำบาก มันติดกันเยอะ เราก็เพิ่ม ซี วัน เพิ่มการแข่งขันที่ได้แต้ม นะครับ แต่ว่าเราก็แข่งกันเองถึงแม้จะได้แต้มน้อยนิดหน่อย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในขณะเดียวกันก็เป็นห่วง ทุกคนเป็นห่วงว่าจะจัดได้หรือ ก็ได้คุยกับทางผู้ว่ารัฐมนตรี ช่วยสาธารณสุขแล้ว ว่า ถ้าเรามีมาตรการในเรื่องของการ กำจัดหรือป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็สามารถดำเนินการจัดการกันเหมือนที่เราเคยทำเพราะเราเป็นสมาคมต้นแบบ ซึ่งขณะนี้ผมซื้อสั่งซื้อ เครื่องพ่นน้ำยาสำหรับ บุคคลที่จะผ่านจุดคัดกรองเรียบร้อยแล้ว มันจะได้เร็ว แล้วก็มีโทโมสแกนเพื่อที่จะคัดเลือก ในการขัดแข่งที่สงขลาเนี่ยวันที่สี่เนี่ยผมจะเดินทางไปประชุมกับผู้ว่า แล้วก็กำหนดพื้นที่ โดยจำกัดจำนวนคนดู นะครับถ่ายทอดทาง ไลฟ์สดของ สมาคมกีฬาจักรยานร่วมกับไทย พี บี เอส ทุกรายการถ่ายทอดสดให้ดูหมด เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า เราต้องสู้ฮะถ้าเราหยุดปั๊บเนี่ย การพัฒนาไม่มี แต่ทำยังไงที่จะจัดแล้วให้มันห่างไกล การติดเชื้อก็มีมาตรการอยู่ห้าข้อแค่นี้นะครับเราป้องกันได้